สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอของ Awakening Journey ค่ะ วันนี้นะคะหยินจะกลับมาพูดถึงเรื่อง manifestation ค่ะ เพราะจริงๆแล้วนะคะ Channel หยินเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทายนิสัย ทายบุคลิก หรือแบบทดสอบจิตวิทยาเท่านั้นนะ สิ่งที่หยินตั้งใจจะนำส่งให้กับทุกๆคนที่เข้ามาดูในช่อง เข้ามาเป็นเพื่อนมาติดตามกันเนี่ย ก็คือการที่ทุกคนจะมีพลังงานที่ดีขึ้น แต่พลังงานที่ดีขึ้นเนี่ย ในที่นี้มันจับต้องได้โดยการที่เราจะมีความคิดดีขึ้น มีความรู้สึกที่ดีขึ้น สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเราด้วยเช่นเดียวกัน เขาบอกว่าโลกภายนอกเนี่ยคือสิ่งที่สะท้อนจากโลกภายใน แต่อะไรคือโลกภายนอกและอะไรคือโลกภายในกันล่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาดูกันนะ กับข้อผิดพลาดที่เราพบบ่อยเกี่ยวกับการ manifest ค่ะ กลับมาที่คำพูดของคำว่าโลกภายนอกคือภาพสะท้อนของโลกภายในกันค่ะ อันนี้จริงหลักการของการ manifest เนี่ยค่ะ คือการที่เราเนี่ยส่งความตั้งใจ ส่งความคิดคำพูดการกระทำส่งพลังงานอะไรออกไป จักรวาลเนี่ยเขาก็จะส่งผลตอบรับตามกระแสที่เราส่งออกไป การ manifest นะคะ เป็นเหมือนการออกแบบหรือลิขิตชีวิตตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าในทุกๆวันเนี่ยเรายังคิดเลยว่าเราเอ่อกลางวันนี้เรากินอะไรดี หรือตอนเย็นเราจะกินอะไรดี ทำไมในชีวิตเราไม่เคยคิดว่าว่าเราอยากได้อะไร หรือเราอยากเห็นชีวิตตัวเองเป็นยังไง คนส่วนใหญ่นะคะ มักจะไม่อยากยอมรับหรือเชื่อว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริง เพราะว่าถ้าเราเชื่อในรูปแบบนั้นนะแปลว่าอะไรล่ะ แปลว่าเราจะต้องรับผิดชอบกับความคิดความรู้สึกหรือสิ่งที่เราส่งออกไป หรือการกระทำของเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราโทษอย่างอื่นไม่ได้เลย เราโทษสถานการณ์ไม่ได้ หรือเราไม่สามารถฝากชีวิตไว้กับโชคชะตาได้เลย มันก็เลยดูน่ากลัวนิดหน่อยสำหรับคนเราถ้าจะต้องรับผิดชอบชีวิตในรูปแบบที่เฮ้ยชีวิตอะอยู่ในมือฉัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าถ้าฉันคิดยังไงฉันเป็นอย่างนั้น ฉันทำอะไรฉันได้แบบนั้นอะมันเป็นการยากเหมือนกันนะที่เราจะรู้ตัวตลอดเวลาว่าตอนนี้เราคิดอะไรอยู่หรือเราเอาใจไปจดจ่อเรื่องอะไร เพราะบางทีวันวันนึงอะเราใช้ชีวิตเราอาจจะไม่รู้เลยว่าเออตอนนี้ฉันกำลังสนใจเรื่องอะไรอยู่บางสนใจเรื่องของคนอื่น บางทีก็สนใจในเรื่องของความเกลียดชังความโกรธ สนใจดราม่าสนใจเรื่องที่มันไม่ได้เติมเต็มเป้าหมายในการใช้ชีวิตของเราจริงๆอะสิ่งที่หยินพูดฟังดูแล้วมันดูน่ากลัวหรือมันดู control ไม่ได้ เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ขนาดนั้นหรอก วันนี้เราอาจจะเริ่มมาลองเรียนรู้กันค่ะว่าข้อผิดพลาดที่พบบ่อยๆเกี่ยวกับการ manifest เราจะเริ่มเข้าใจภาพรวมของการ manifest มากขึ้นว่าเราต้องมีอะไรและไม่มีอะไร ข้อผิดพลาดที่หยินพบบ่อยๆ หรือว่าได้ศึกษามาคนส่วนใหญ่ที่เขาเพิ่งเริ่ม manifest เนี่ยหรือแม้กระทั่งตัวหยินเองในตอนเริ่มแรกก็ค้นพบเลยว่าเฮ้ยเอออันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้มันติดขัดหยินรวบรวมมาให้ทั้งหมดหกข้อนะคะเดี๋ยวลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ มีน้องๆเคย inbox เข้ามาถามคุยกับหยินว่าเราสามารถที่จะ manifest ขอแบบเฉพาะเจาะจงได้เลยไหมคะ หนูอยากเป็นแฟนกับคนคนนี้หรือว่าหนูอยากจะ ได้รู้จักกับคนนี้อะไรอย่างนี้ อันเนี้ยเป็นข้อผิดพลาดอันหนึ่งเลย ข้อหนึ่งเลยคืออย่ายึดติดกับผลลัพธ์ค่ะ ว่ามันจะต้องออกมาเป็นแบบที่เราขอเป๊ะๆๆๆมันเหมือนกับว่าเราไม่เหลือพื้นที่ให้กับการสร้างสรรค์ของจักรวาลเลยอะสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะดึงดูดความรักเข้ามาหาเรา หรือเราอยากจะดึงดูดคู่ที่ดี แต่เรามีคนที่เราชอบมากๆสักคนหนึ่งเนี่ยค่ะแล้วเราก็เฉพาะเจาะจงเลยว่าต้องเป็นคนนี้เท่านั้น แต่ว่ามนุษย์ทุกคนนะเนาะมันก็มีฟรีวิลมันมีการตัดสินใจเป็นของตัวเอง เราหรือแม้กระทั่งจักรวาลก็ไม่สามารถจะมาบังคับให้เขามารักเราได้ ซึ่งจักรวาลเนี่ยเขาก็อาจจะส่งคนใกล้เคียงกับคนที่เราขอหรือความรักที่เราอยากมีหรือสิ่งที่เราอยากได้มานะ แต่เราอะกลับมองข้ามเพราะเรามัวแต่จดจ่อรอคอยว่าเอ้ยเมื่อไหร่สิ่งที่เราต้องการจะมาถึงเอาอันเนี้ยเป๊ะๆคนที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกันอาจจะแบบโผล่เข้ามาในชีวิตเราแต่เราก็เลือกที่จะปฏิเสธไปเพราะมันไม่ใช่คนนั้นที่เราอยากได้อะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละที่เป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่าเออการ manifest มันไม่ได้ผลหรือเปล่า ฉันขออันนี้ไปหรือขอสิ่งที่เฉพาะเจาะจงไปแบบนี้แบบนี้มันไม่เห็นได้เลย จริงๆแล้วคุณอาจจะลืมที่จะมองดูว่า เอ้ยรอบๆข้างมันมีอะไรที่ดีๆเข้ามา หรือว่ามันมีอะไรที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราส่งความตั้งใจนั้นออกไปเข้ามาหาเราเรียบร้อยแล้วก็เป็นไปได้ อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสดีๆด้วยนะและข้อที่สองที่พบกันบ่อยเลยก็คือการคาดหวังแล้วก็รอคอยค่ะ ให้อะไรมันเกิดขึ้นมาสักทีสิ มีคำพูดภาษาอังกฤษอันนึงนะคะ ก็คือ time is an illusion and energy is fluid หมายถึงเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่ลวงตาและไม่แน่นอนนะ และพลังงานเนี่ยเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยการรอคอยเนี่ยจะทำให้เวลามันดูนานขึ้นไปอีก ลองนึกถึงตอนเวลาที่เรารอใครสักคนอ่ะ มันดูนานมากเลยเนาะ แต่ถ้าเวลาที่เรามีความสุขทุกอย่างมันดูผ่านไปรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยมันเลยดูเป็นเหมือนภาพลวงตาบางอย่าง เพราะว่ามันมีความรู้สึกผูกอยู่ในนั้น การคาดหวังแล้วก็รอคอยอะค่ะ มันทำให้เราอะรู้สึกไม่ดีนะ เราไม่ได้มีความสุข แล้วการ manifestation เนี่ย ความรู้สึกหรือพลังงานที่เราส่งออกไปเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยในการที่จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาหาเรา เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าการรอคอยมันไม่ทำให้เรารู้สึกดีเนี่ยโค้ชหลายๆคนที่สอน manifest บอกไว้นะคะว่าให้ระบุเวลาไปเลยว่าเราอยากได้สิ่งนี้ให้เกิดขึ้นภายในเท่านั้นเท่านี้ปี หรือว่าวันที่ไปเลยก็ได้ แต่ว่าคุณต้องดูตัวเองด้วยนะว่าคุณเป็นคนที่ช่างจดช่างจำหรือเปล่า หรือคุณสามารถที่จะเขียนปุ๊บแล้วคุณลืมไปได้เลย คุณก็สามารถที่จะใช้กฎอันนั้นได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ช่างจดช่างจำแล้วก็นับเวลารอคอยเลยว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะมาถึงหรือแบบเออดูปฏิทินว่าจะถึงวันที่หรือยังเนี่ยคุณอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการค่ะ ให้มันเหมาะสมกับตัวเอง สมมุติว่าเราส่งความตั้งใจถึงสิ่งที่เราอยากได้ออกไปแล้วเนาะ เราอาจจะลงมือทำมีแผนสำรองอยู่เสมอ เราไม่ได้หวังจะพึ่งพาแต่แบบรอให้จักรวาลเขาส่งอะไรมาให้เราอย่างเดียว เราก็ใช้ชีวิตของเราไปทำในสิ่งที่เราสนใจหรือตั้งใจหรืออยากให้มันเกิดขึ้นต่อไปอยู่แล้ว อย่างหนึ่งเลยเวลาที่เราลงมือทำเนี่ย เราจะไม่รู้สึกว่าเรารออะไรอยู่ เพราะว่าเรากำลังมี action บางอย่าง เราไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็รอให้อะไรมันเกิดขึ้น การที่เราลงมือทำหรือมีแผนสำรองเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันนะ แล้วก็มากันที่ข้อสามนะคะ ข้อนี้คลาสสิกที่สุดเลยค่ะ ก็คือ เราเนี่ยไม่ได้ทำตัวสอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากได้ค่ะ ตามกฎสุดคลาสสิกของกฎแรงดึงดูดนะคะ ก็คือ สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากัน ถ้าเราลองมองไปในชีวิตของเราเนาะ เพื่อนสนิทของเรากลุ่มเพื่อนของเรา ก็จะมีความสนใจหรือความใกล้เคียงกัน พูดคุยกันรู้เรื่อง มันคือความสอดคล้องอย่างหนึ่งค่ะ เวลาที่เราอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกว่าไม่ได้เข้ากับเขาได้อะ อันนั้นแหละค่ะ คือสิ่งที่มันเป็นกฎแรงดึงดูดมันกำลังทำงานอยู่นะ มันกำลังบอกเราอยู่ว่า เอ้ย อันเนี้ยมันไม่ได้เข้ากับเราเพราะฉะนั้นเราอยากได้อะไรเราต้องทำตัวให้สอดคล้องกับสิ่งนั้นที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตเรา มันถึงจะถูกดึงเข้ามาหาเราได้ สมมุติถ้าเราอยากจะเป็นคนที่มีเงินหรือว่าร่ำรวยเนี่ย เรายังไม่พร้อมที่จะให้เลยอะในตอนเนี้ย มันมาจากการที่เราอะรู้สึกว่าเราต้องมีก่อนเราถึงจะให้ได้ พลังงานของการให้นะคะ มันไม่ใช่อะไรที่จำเป็นจะต้องเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเท่านั้น มันเป็นการให้ความรู้สึกดีๆ การให้ความหวังดี หรือหยิบยื่นน้ำใจเล็กๆน้อยๆ สิ่งที่เรามีให้กับคนอื่นไปได้ ไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นเนี่ยค่ะ มันก็มาจากการที่เราอะรู้สึกว่าเรามีอยู่แล้ว ถ้าสมมติคนที่ไม่ได้ศึกษาเรื่อง manifestation มาหรือกฎแรงดึงดูดมา เราต้องรู้สึกว่าเรามีมันอยู่แล้ว ถ้าเรามีความร่ำรวยอยู่แล้วอะค่ะ เราจะไม่อยากเอาเปรียบใครหรอก เรามีเงินอยู่แล้ว เราก็ไม่ได้อยากได้ของของใครถูกไหม เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากได้ด้วยนะ และข้อสี่ค่ะ เราไม่ได้สร้างช่องทางมากพอที่จะทำให้โอกาสหรือสิ่งที่เรา manifest เข้ามาหาเราได้ โอกาสแล้วก็ความเป็นไปได้เนี่ยมันมีอยู่ทุกที่ทั่วไปเลยนะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้มีประตูให้มันเข้ามาหาเราอะค่ะ เราเอาแต่นั่งอยู่เฉยๆอยู่กับบ้านแล้วเรารอคอยว่าเออเมื่อไหร่ฉันจะถูกหวยอะมันก็ดูตลกนิดหน่อยนะ เพราะแม้กระทั่งหวยเราก็ยังไม่ซื้อเลยอะเหมือนหนึ่งในล้านเปอร์เซ็นต์อะที่สิ่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้น ยกตัวอย่างของตัวอินเองละกัน ในวิดีโอของช่องอะค่ะ ในตอนแรกอะอินก็รู้สึกติดขัดเลย หรือรู้สึกว่าแบบจะเกิดขึ้นได้ไหม มันจะดีไหม หรือเราจะได้ผลตอบรับที่ดีหรือเปล่า แล้วเราก็คาดหวังเออกับการทำวิดีโอห้าตัวแรกเนี่ยแค่ห้าวิดีโอเนี่ยเราน่าจะต้องได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากคนดูแล้ว หรือว่าคนที่จะมาดูเราเนี่ยมันจะต้องมีเพิ่มมากขึ้นแล้ว แต่สิ่งที่อินค้นพบเลยระหว่างการที่ทำเนี่ยก็คืออินเห็นว่าส่วนใหญ่ใช้ชีวิตมาจากการที่เราคาดหวังว่าเราทำอะไรแค่อย่างเดียวหรือ สองสาม อย่างเนี่ยแล้วมันพอแล้วมันจะสร้างความสำเร็จให้กับเราได้แล้ว ในทุกๆคลิปที่อินทำไปอ่ะมันคือประตูที่ความเป็นไปได้ต่างๆมันจะเข้ามาหาเราได้ เพราะฉะนั้นถ้าหยินทำแค่ห้าวิดีโอแล้วหยินหยุดทำเพราะว่าเอ้ยไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะทำเยอะแล้วอะแล้วมันก็ไม่เกิดขึ้นคงใส่มันจะไม่ work ทุกวันนี้หยินก็คงไม่ได้มีช่อง YouTube ที่ยังคงมีวิดีโออยู่ทุกอาทิตย์ แล้วก็มีทุกๆคนที่เข้ามาพูดคุยกันกับหยินหรือแบบพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับหยินแบบนี้เหมือนกัน มันใช้ได้กับทุกๆอย่างเลยนะ เหมือนเราต้องสร้างโอกาสอะเราอยากได้ความรัก เรารู้จักคนเพิ่มหรือยังล่ะ หรือเราได้พาตัวเองออกไปไหนไหม หรือเราอยู่แต่ที่ในบ้าน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เราต้องมีช่องทางให้สิ่งที่เราอยากได้เข้ามาหาเราด้วย แล้วก็ข้อห้านะคะ ก็คือเราเนี่ยไม่เคยเตรียมพร้อมที่จะรับในสิ่งที่เราจะได้มา ฟังแล้วมันดูงงๆไหม ว่า เอ๊ะ อ้าวก็ยังไม่ได้จะเตรียมพร้อมทำไม แต่ถ้าสมมุติว่าอย่างนี้ล่ะ ถ้าหยินยกตัวอย่างว่า ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าอีกสามวันเนี่ยเราจะได้ไปเที่ยว เราจะทำยังไง เราก็จะเตรียมตัวจัดกระเป๋าถูกไหมคะ ทำไมเราถึงไม่ทำแบบนี้กับสิ่งที่เรา manifest ล่ะ เป็นเพราะว่าเราไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นไงล่ะ หรือเราไม่เห็นทีท่าว่า เอ้ย มันจะมาถึงแล้วนะ เราก็เลยไม่เคยได้เตรียมตัว อาจจะเคยเห็นในข่าวเนาะ เวลาที่คนถูกสลากกินแบ่ง เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยค่ะ แล้วเขาไม่ได้เตรียมตัวที่จะรับเงินก้อนนี้มาก่อน ไม่เคยวางแผนว่า เอ้ย ถ้าได้เงินก้อนนี้มา ฉันจะเอาไปทำอะไร เงินมันจะหมดไปไวมากเลย หรือเงินมันจะถูกใช้ออกไป หรือมันจะถูกหลอกลวงออกไปอะไรก็ตามแต่ หรือมีคนเข้ามาหาประโยชน์จากเงินที่เขาได้มา เพราะฉะนั้นการที่เราเตรียมตัวรับในสิ่งที่เราส่งความตั้งใจออกไปเนี่ย มันเหมือนกับเราเตรียมภาชนะที่รองรับพรอันนั้นนะ หรือรองรับผลลัพธ์อันนั้นให้มันเหมาะสมแล้วเราถึงจะสามารถที่จะทำให้มันยั่งยืนหรืออยู่กับเราได้ยาวนานได้ เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะมีคำพูดหนึ่งเลยก็คือ beware what you ask for มันหมายความว่าบางครั้งอะค่ะ เราขออะไรแล้วเราไม่รู้ว่า เอ้ย เราจะรับมือกับมันยังไงด้วยซ้ำ หรือแม้กระทั่งเราไม่ได้ระวังความคิดว่าเราคิดถึงอะไรอยู่ แล้วเรารับกับผลนั้นได้หรือเปล่า หรือเราพร้อมที่จะรับกับมันไหม อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราก็ต้องเตรียมตัวด้วยเหมือนกันว่า เอ้ย ฉันพร้อมที่จะรับกับสิ่งที่ฉันตั้งใจอยากจะให้มันเกิดขึ้นหรือยัง ข้อหกเลย ข้อนี้พีคที่สุดเลยค่ะ เป็นข้อที่หยินชอบมากๆเลยก็คือเรารู้สึกสิ้นหวัง เราไม่เชื่อว่าสิ่งดีๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในชีวิตเราได้ เพราะว่าเวลาที่เราอะค่ะ ส่งความตั้งใจออกไป หรือเราตั้งใจอยากจะให้สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นในชีวิตเรา ส่วนใหญ่เราคิดมาจากพื้นฐานของอะไรล่ะ เราคิดมาจากพื้นฐานของอดีต เราคิดมาจากพื้นฐานของประสบการณ์ที่เรามีในชีวิต หรือแม้กระทั่งพื้นฐานของสิ่งที่เรามีรอบๆตัว เราไม่เคยคิดให้มันไกลกว่านั้น หรือไม่เคยคิดว่าอะไรมันจะเป็นไปได้นอกเหนือจากสิ่งที่เรามีอยู่ในมือเราในตอนนี้ แต่อย่าลืมว่าทุกสิ่งที่เรามีอยู่ในตอนนี้ค่ะ ตอนแรกมันก็ไม่เคยมีอยู่นะ ทุกอย่างที่มันกำเนิดขึ้นมานะคะ ครั้งหนึ่งมันล้วนแล้วแต่ไม่เคยมีอยู่บนโลกนี้ทั้งนั้นแหละ แล้วทำไมเราถึงจำกัดล่ะว่าชีวิตเราอะมีอะไรได้หรือมีอะไรไม่ได้ มาจากอดีตที่เราเคยมีมันหรือไม่เคยมีมัน อาจารย์ทีปรักโชปาเคยพูดไว้ว่าแม้กระทั่งเด็กเล็กๆหรือเบบีตัวน้อยเนี่ยเขาก็ไม่เคยอยู่ที่นั่นมาก่อน การกำเนิดของเขาเริ่มต้นจากเซลล์แค่เซลล์เดียวเอง ยังออกมาเป็นมนุษย์เป็นคนเหมือนที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ได้เลย แล้วทำไมเราถึงเชื่อว่า เราเป็นได้แค่นี้ล่ะ หรือทำไมเราถึงเชื่อว่าเรามีข้อจำกัดล่ะ ทำไมเราถึงอนุญาตให้สิ่งที่เรามีในปัจจุบันนี้มาจำกัดว่าเราจะเป็นอะไรได้หรือเป็นอะไรไม่ได้ล่ะ เราจึงไม่สามารถตัดสินหรือประเมินค่าได้เลยนะคะ ว่าเราควรได้รับอะไรหรือไม่ควรได้รับอะไรจากอดีตของเรา เพราะอันนั้นน่ะมันจะยิ่งทำให้เราสิ้นหวัง หรือยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สมควรได้รับสิ่งดีๆหรอก เพราะเราไม่เคยได้รับมาก่อน เหมือนกับว่าเราไม่เคยมีหลักฐานมาก่อนนะคะ ว่ามันเคยเกิดขึ้นในชีวิตเรา สมมตินะคะ ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเราไม่สามารถมีความรักที่ดีได้หรอก เพราะดูสิเราก็มาจากครอบครัวที่แตกสลาย หรือถูกนอกใจหลายครั้งเลย เราเจอแต่คนหลอกเรา ถ้าเรามองดูดีๆมันคือกรอบที่เราขังตัวเราเองไว้ หรือมันเป็นสิ่งที่เราลิขิตชีวิตตัวเองว่า เออ ฉันคงไม่มีใครจริงใจกับฉันหรอก เพราะว่าอดีตฉันเป็นแบบนั้น ฉันเคยโดนแบบนั้นมา แต่จริงๆแล้วเราต้องเริ่มสร้างหลักฐานใหม่ค่ะ เราต้องเริ่มมองหาสิ่งดีๆในชีวิต เราต้องเริ่มขอบคุณให้มากขึ้นกับสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นทุกๆอย่าง ถ้าสมมุติว่าคุณเคยเจอคนหลอกลวง คุณต้องเริ่มหันมาขอบคุณความซื่อสัตย์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณ อาจจะแบบกับสัตว์เลี้ยงก็ได้ กับเพื่อนก็ได้ กับคนที่ อ่าเป็นครอบครัวจริงๆของเราก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราสามารถสร้างหรือลิขิตชีวิตของตัวเองได้นะ ไม่อยากให้ยึดติดอยู่กับอดีตหรือเอาอดีตมาอยู่ในอนาคตที่เรากำลังจะเดินเข้าไปสู่ ไม่งั้นนะชีวิตเราก็จะรู้สึกเหมือนเป็นลูปวงกลมที่เราวนไปเรื่อยๆ จะกลับมาเจอเรื่องเดิมๆ กลับมาเจอเรื่องเดิมๆทุกรอบ เป็นเพราะเราไม่ได้รับผิดชอบว่า เฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะ เรามองชีวิตมาจากอดีต หรือเรามองชีวิตจากอนาคตล่ะ ทั้งหกข้อนี้เป็นสิ่งที่เหมือน กลั่นออกมาจากความคิดของตัวเองเลยนะ ประมวลผลออกมาว่าอันเนี้ยมันน่าจะ ตรงที่สุดหรือว่าใช่ที่สุดถ้าใครเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูดหรือ manifestation เนี่ยสามารถมาพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะในคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์และทำให้ใครหลายๆคนที่กำลังสนใจเรื่องนี้เข้าใจมันมากขึ้นหรือรู้ว่าเราต้องปรับความคิดของตัวเองยังไง หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่สนใจไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้หยินคิดว่ามันก็เป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตของเรามากๆเลยอะแค่เลือกข้อใดข้อหนึ่งมาทำอะหยินคิดว่ามันได้ผลลัพธ์มากมายมากขึ้นในชีวิตเลยล่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาติดตามกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ได้ แล้วก็เข้ามาคุยกันได้นะในคอมเมนต์ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย